สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับที่ 21 นะครับเดือนธันวานะฮะซึ่งว่าวันนี้ก็เป็นวันที่ไม่มีฤกษ์งามยามดีนะฮะนี่ผมนึกถึงอย่างนะฮะว่าวันนี้ บางทีเป็นวันหยุดของใครหลายๆคนนะครับ บางคนนี่เขามีการ จับสลากนะฮะรางวัลบริษัทแล้วนะบางคนก็แบบบางบริษัทนะฮะเขาเลี้ยงตั้งแต่เดือนธันวาบางที่ก็ต้นปีบางที่ก็กลางปีบางที่ก็ปลายปีนะครับแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเลี้ยง ปลายปีมากนักนะฮะปลายมากๆเลยนะ คนเขาไม่ค่อยอยู่บางคนก็ลากันเลยนะฮะ ก็ยังไงนะฮะในช่วงเนี้ย ดวงคนมีโชคลาภกันเยอะนะ แต่ต้องบอกว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับ แต่ดาวโชคลาภดาวตัวช่วยดาวเกี่ยวกับเรื่องฟลุกๆอะไรช่วงนี้ มันมาฮะช่วงประมาณ10วันสุดท้ายเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้มีโชคนะถ้าใครที่ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ มีโอกาส ว่าวันนี้ไม่มีโชคลาภนะครับแล้วก็เพื่อนๆเคยมีจับสลากไหมจับสลากรางวัลนะครับ เคยได้ของที่ถือว่าเอาราคาแล้วกันเนาะแพงที่สุดนะฮะ คืออะไรนะฮะแพงที่สุดนะฮะ บางคนได้ทองอะไรเงี้ยนะฮะ ผมไม่เคยได้เลยนะ โชคลาภด้านเสี่ยงโชคในการจับสลากไม่มีนะครับ มันมี ดวงเรื่องเสี่ยงโชคหลายแบบนะ โชคลาภมาในรูปแบบของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงโชคลาภมาในแบบของผู้ใหญ่เมตตาคนอุปถัมภ์คนมอบของพิเศษให้โชคลาภมาในรูปแบบของ เรียกว่าคน ชอบเล่นพวกการพนันต่างๆอะไรพวกนี้บางคนก็มีนะแล้วก็โชคลาภในเรื่องของ การได้ของฟลุกๆนะฮะอะไรอยู่ๆก็ได้นี่ฮะก็มีอะไรฟลุกๆก็มีนะฮะ แล้วก็โชคลาภบางทีมาเป็นเรื่องของ ความรักนะฮะหรือเพศตรงข้ามเข้ามา โดยบางคนเงินไม่ค่อยมี แต่มักจะมีคนมาชอบตลอดเวลานะฮะ คือบุญวาสนาเข้ามาทางนี้แต่ถ้าเราดูดวงชะตามันก็ยังเห็นได้ว่า ดวงโชคลาภมาทางนี้นะฮะฉะนั้นเกิงเล่าให้ฟังว่า โชคลาภบางทีเราก็พอจะ ดูได้ว่า โชคเราในดวงนะฮะมันคืออะไรนะฮะอย่างที่บอกว่าเวลาไปดูดวงก็ลองถามหมอดูนักพยากรณ์ได้นะ โชคลาภหลักๆนะฮะของเราคืออะไรนะฮะเพราะในช่วงที่ดาวโชคลาภมา บางคนมาเป็นเงินเลยนะครับบางคนมาเป็น มีคนพาไปเที่ยวพาไปเลี้ยงพาไปทานซื้อของอะไรให้อยู่ตลอดเวลาคือไม่อดเลยนะฮะ ชาติก่อนๆจะทำ ทานทำบุญมาเยอะนะฮะก็เลยมีของกินอร่อยมีคนพาไปเที่ยวพาไปทานอะไรบ่อยๆก็มีนะฮะ หรือบางคนโชคลาภมาเป็นเรื่องของความรักนะฮะ ดาวโชคลาภมาทีไรมีคนมาหามีคนมาจีบ หรือมีคนมาชอบทุกทีก็มีนะฮะ บางคนเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเป็นอะไรนะครับบางคนโชคลาภมาทีไรผู้ใหญ่เมตตานะครับ นิดๆหน่อยๆผู้ใหญ่เมตตาตลอดก็มีนะฮะ โอเคนะอ่ะเดี๋ยวมา ดูเรื่องของเลขและสีมงคลก่อนนะฮะ เลขแรกครับที่ใช้ได้ดีนะฮะเป็นพิเศษนะครับ ถือว่าโอเคนะฮะนี่ดีนะวันก่อนลืมเรื่องเลขและสี วันนี้ก็ไม่ลืมนะครับ โอเคนะฮะเลขแรกคือ เลข6นะฮะเลขต่อมาฮะคือเลข3นะฮะเลขต่อมาคือเลข0นะครับแล้วก็เลขสุดท้ายคือเลข9นะฮะส่วนเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือเลข4นะฮะแล้วก็เรื่องของสีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือสีน้ำเงินนะฮะสีต่อมาครับคือสีชมพูนะฮะสีต่อมาครับคือสีทองนะฮะและสีสุดท้ายครับคือสีดำนะฮะส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆคือสีเขียวนะครับซ้ายขวาวันนี้เลือกซ้ายนะฮะแล้วก็บนล่างเลือกบนนะครับ โอเคนะ มาพูดถึงโชคลาภกันนิดนึงดีกว่านะครับคนเขาก็จะ นึกถึงนะครับ มันมีคนเขากล่าวอย่างนะว่า เวลาโชคลาภเนี่ย เหมือนกับคนที่ ทำบุญทำทานบ่อยนะครับ โชคลาภก็จะมีกินมีใช้ไม่อดนะ ทำบุญด้วยของหอมของสวยงามนะฮะทำอะไรให้ใครก็ประณีต แล้วก็ทำอะไรด้วยความตั้งใจนะฮะ ก็เรียกว่าโชคลาภนะครับในดวงชะตามันก็จะมาเป็นเรื่องของได้สิ่งดีๆนะฮะได้สิ่งดีๆ ได้ตำแหน่งได้โชคลาภอะไรพิเศษพิเศษนะฮะอะไรที่แบบทำแล้วหรือได้แล้วเรารู้สึกมาภูมิใจนะฮะ อะไรฮะหรือว่าบางคน ให้ เรียกว่าโอกาสนะฮะของคนนะครับใครที่มีความลำบากตกทุกข์ได้ยากนะฮะให้โอกาสต่อชีวิตเขานะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องคนนะบางทีเป็นสัตว์ ที่เขากำลังจะอดตายเขากำลังป่วยไม่สบายเขาเลยเราไปช่วยนะฮะมันก็เป็นโชคในเรื่องของยามตกทุกข์ได้ยากยามลำบากมีมือที่มองไม่เห็นมาช่วยนะครับเนี่ยคือเรียกว่ามันเป็น เรื่อง action ใน reaction ก็แปลว่าทำอะไรไว้ มันก็แปลงเป็นสิ่งต่างๆที่ เกิดขึ้นแต่ว่ามีความหมายใกล้ๆหรือเทียบเคียงกันอะไรเงี้ยนะฮะ นะโอเคเราก็คลายฟัง นี่ครับดวงนะครับ ดวงการเงินและโชคลาภและวาสนา ในช่วงปี68นะครับ ก็น่าจะ ลงครบแล้วนะถ้าจำไม่ผิดนะฮะน่าจะลงครบละ การเงินโชคลาภและวาสนานะครับเผื่อว่า เพื่อนๆอยากรู้ ว่าปี68ปีหน้านะฮะ เงินเป็นอย่างไรนะฮะอยากผมว่ารู้ก็ดีนะ เราจะรู้ว่า เงิน มันช็อตมากน้อยแค่ไหนหรือว่า มันมีช่องทางการเงินพิเศษไหม มันมีคนช่วยเหลือหรือเปล่า มีโชคฟุกๆบ้างไหมในปีนี้ บางคนปี67ไม่มีโชคเลยก็มีนะฮะ เสี่ยงโชคทุกงวดนะครับ50กว่างวดนะครับ ไม่เคยมีไม่ใช่50งวดดิเพราะมันก็2เดือนครั้งนะฮะก็24งวดก็ประมาณคร่าวๆไว้นะครับ บางคนไม่ถูกเลยก็มีนะ ไม่ถูกเลยก็มี ปีนี้ผมน่าจะถูก1ครั้งมั้ง1หรือ2ครั้งจำไม่ได้ แต่ซื้อใบเดียวนะฮะซื้อใบเดียวเพื่อได้กะเลยเขาเอาไว้เช็คดวงนะฮะแล้วซื้อทิ้งๆไว้นะฮะ พอมีโชคปุ๊บแล้วมันจะมีเรื่องอื่นๆตามมานะฮะมันเหมือนเป็นสัญญาณอันนี้ดวงชะตาส่วนตัวนะ พอมีโชคเรื่องเงินนะครับ ได้มาส่วนหนึ่ง ก็ซื้อใบเดียว เดี๋ยวมันจะมีโชคเรื่องงานอื่นๆตามมาเสมอเลยดาวมัน ตีคู่กันนะฮะฉะนั้นก็เลย ซื้อไว้เป็นสัญญาณบอกว่าเดี๋ยว มันจะมีเรื่องดีๆตามมานะฮะแต่ดวงมงคล เรียกว่าทุกขลาภความมีนะฮะ พอมีโชคปุ๊บป่วยเพื่อนเคยเจอไหม บางทีไม่ต้องเอาลอตเตอรี่นะครับ เป็นเรื่องอื่นก็ได้อะแบบโอ้โหอยู่ๆได้ของชิ้นใหญ่ได้ของมีค่าของมีราคา อยู่ๆก็ป่วยไม่สบาย อยู่ๆก็มีเรื่องมาหาอะไรวุ่นวายวุ่นวือหรืออุบัติเหตุอุบัติภัยคือมีเรื่องอะไรก็มีเขาเรียกดวงทุกขลาภนะครับ ก็มีแต่ว่าไม่ใช่ว่าต้องเจออยู่แบบนี้ทุกคนนะแต่จังหวะดาวบางปี มันมีดวงแบบนี้ด้วยนะฮะ เขาถึงบอกว่าเวลาที่ มีโชคหรือได้เงินมานะ อย่าลืมแบ่งบางส่วนเพื่อสังคมนะฮะบางคนก็นึกถึงการทำบุญนะครับเพื่อสังคมสาธารณะ อะไรก็ว่าไปนะฮะ ก็เรียกว่ามันเป็นการ บีบบังคับให้โชคลาภเนี่ยนะหรือต้องสูญเสียอะไรบางอย่างหลังจากได้อะไรมานะฮะมันก็ไปใช้ ไปกับเรื่องการช่วยเหลือ คนหรือสัตว์ที่ตกทุกข์ได้ยากหรือว่าศาสนาอะไรก็ว่าไปนะครับนี่เขาเรียกว่า บีบนะฮะเรียกว่ามันเป็นการแก้เคล็ดนะฮะ ทาง ภูมิภาคเราจะเน้นคำว่าเคล็ดเยอะหน่อยนะครับเคล็ดขัดยอกเพราะฉะนั้น ก็เรียกว่าง่ายๆคือเหมือนกับเราได้อะไรมานะฮะเราก็ต้อง วัฏจักรหมุนเวียนนะฮะทุกๆอย่างมันจะเป็นวงกลมนะครับเป็นวงกลมเป็นล้อเกวียน ฉะนั้นพอได้ปุ๊บนะฮะมันก็ต้องปุ๊บให้ แล้วได้มาปุ๊บนะฮะก็ต้องให้มันเป็นวงล้อ ถ้าไม่ให้นะฮะคือรับอย่างเดียวแล้วก็ไม่จ่าย บางทีมันก็จะมีดวงมงคลก็จะมี ภัยต่างๆตามมานะฮะอะไรเงี้ยนะเนี่ยเราก็เป็นเรื่องความเชื่อนะครับ ก็ใคร เคยเจอประสบแบบนี้นะฮะได้ของใหญ่ที่ไรหรือบางคนอาจจะได้ข่าว หรือคนใกล้ตัวพอได้โชคลาภปุ๊บ แล้วก็มีเหตุอะไรสักอย่างนึงนะ นี่เมื่อวานเพิ่งดูข่าวอย่างนะฮะ เศรษฐีนะฮะเศรษฐีที่เขาบอกคนแจ็คพอตแตกได้เงินเป็นพันล้านนะฮะเป็นพันล้านเลย แล้วผ่านไปอีก25วันก็เสียชีวิตนะฮะก็เรียกว่าเป็นวัยอายุเยอะละ70กว่านะครับ อยู่กับหัวใจก็ไม่ทำงานนะครับ70กว่าแล้ว ทางตำรวจเขารีบสืบสวนเนี่ยเลยว่าต่างๆประเทศนะ ว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่ มันหัวใจแบบช็อตไปเองหรือมีใครจงใจทำให้ช็อตหรือเปล่านะฮะ คือ ถูกแจ็คพอตด้วยเงินเป็นพันพันล้านอ่ะดูดิแล้ว มีเหตุให้ อยู่ๆก็ไปนะฮะใช้เงินไป25วันนะฮะ ก็กลายเป็น ทายาทก็ต้องได้แทนนะครับ เนี่ยบางที ถ้าใน ทั่วไปเขาก็ว่าอย่างนี้นะฮะแต่ถ้าบางคนถ้าเรื่องความเชื่อเขาก็เรียกว่าทุกขลาภนะฮะได้มาต้อง ใช้นะฮะไปกับการให้สังคมต่อเนื่องนะฮะอย่างน้อยมันก็ดีนะเรามีก็ให้แบ่งปันนะฮะ โอเคนะประมาณนี้นะฮะลองไปดูได้ครับเรื่องของการเงินนะฮะผมก็ไว้ใน playlist แล้วนะครับทั้ง 12 ราศีนี่ผมลงเรื่องงานไป ตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะเรื่องของงานปีหน้านะฮะก็ลองไปดูได้นะครับแต่นี่เป็นเรื่องเงินในปีหน้าแล้วเนาะ โอเคนะครับไปละนะครับขอบคุณ Super Thanks ทุกๆวันขอบคุณเพื่อนที่ เข้ามาเจอกันนะฮะขอบคุณเพื่อนที่เข้ามา support เป็น member นะฮะ ก็เข้ามา เจอก็พยายามทำคลิปพิเศษให้นะครับโอเคไปแล้วครับโชคดีดูดวง12ราศีครับ ราศีกรกฎสิงห์กันย์ให้เรื่องที่กรกฎนะครับวันนี้กิจกรรมคนกรกฎเป็นวันที่ดวงเด่นเรื่องของการทำงานเชิงรุกการแก้ปัญหาการเจรจาการติดต่อการต่อรอง การซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนนะฮะบางทีเรามีเรื่องอะไรที่แบบอยากทำบ้างนะฮะก็รีบลงมือนะจังหวะดาวมันเด่นในมุมของการงานการเดินทางการแก้ปัญหาการเงิน การเงินมาแล้วนะฮะ เงินนี่ท่านได้ทั้งรับหรือซื้อนะฮะ จังหวะดาวมันเด่นในเรื่องของถ้าซื้อก็ได้ของที่ดีราคาที่พึงพอใจหรือว่าอย่างน้อยก็ได้ ของที่คุ้มค่านะครับหรือต้องตัดสินใจ เรื่องเงิน ตัดสินใจเรื่องอะไรที่แบบ ซื้อไม่ซื้อดีใช้ไม่ใช้ดีให้ไม่ให้ดี ให้ยืมหรือไม่ยืมดีอะไรเนี่ยก็ใช้เกี่ยวข้องกับเงินนะฮะวันสองวันนี้ได้นะฮะ อะไรที่เกี่ยวกับเงิน บางทีนะ เรื่องของการงานนะครับผมวันนี้ผมไม่ค่อยห่วงนะงานนี้ทำได้ตามปกติมีงานยุ่งๆเยอะหน่อยงานแทรกงานด่วนพิเศษเข้ามาแต่ผมเชื่อว่าเรารู้แล้วว่าทำยังไงนะฮะปัญหาเรื่องเดิมๆเคลียร์ได้ แล้วก็ผมดูเรื่องเงินนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้นะครับ เนี่ยเวลาที่เหลือจนถึงสิ้นจนถึงปีใหม่นะฮะ มันจะมีค่าใช้จ่ายที่อยู่ก็สูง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 เนี่ยขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ก็เรารู้แบบนี้เราจะได้ save ได้นะครับช่วงไหนที่เราอะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อ เพื่อนๆก็เบรกเบาๆนะครับเพราะว่ารายจ่ายปุบปับฉับพลันรายจ่ายที่คาดไม่ถึงจากนี้ไปมันจะเข้ามา ขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าดาวการเงินโคจรตำแหน่งอริ บางทีมันจะอุปสรรคจุกจิกหรือค่าใช้จ่ายจุกจิกเข้ามานะครับโอเคนะ ความรักฮะทั้งโสดและไม่โสดความรักวันนี้เด่นครับพูดคุยช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาหรือว่ามี อะไรที่พอจะช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยกันได้ก็ทำกันได้นะฮะช่วงนี้ดวงความรักเด่น พึ่งพาอาศัยช่วยเหลือแก้ปัญหาจีบใครถ้าชอบนะฮะ ก็คุยใกล้ชิดไปเรื่อยๆนะครับ ก็โอเคนะไม่ต้องเริ่มจากการจีบก็ได้นะฮะบางทีคนเรามันอาจจะ คุยทั่วไปก่อนก็ได้นะฮะถ้ามันคลิกก็ไปต่อ ถ้าไม่คลิกก็เป็นเพื่อนก็ว่าไปนะครับ คือราศีกรกฎเป็นราศีที่ บทจะขี้อายก็ขี้อายนะฮะฉะนั้นจะไปเริ่มจีบใครๆบางทีก็ ยากหน่อยนะฮะเอามาเรื่องของแต่ว่าคนที่มีคู่แฟนความรักเด่นนะ ช่วยเหลือเกื้อกูลแก้ปัญหาให้แก่กันและกันได้ดีนะฮะ จังหวะดาวช่วงนี้มีเรื่องของสุขภาพร่างกายแล้วกันนะครับช่วงนี้ปวดหัวร้อนในเจ็บคอที่ในไวโซครับช่วงนี้มีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กน้อยแล้วก็ระวังติดเชื้อได้ง่ายนะฮะเป็นหวัดเป็นไข้คนใกล้ตัวหรือว่าคนในบ้านป่วยไม่สบาย save ร่างกายนิดหนึ่ง แล้วก็ต่อมาครับเรื่องของคนราศี สิงห์นะฮะกิจกรรมต่างๆของราศีสิงห์วันนี้มีความคืบหน้าเรื่องของการงานเด่นการเจรจาการพูดคุยการแก้ปัญหาเด่น วันนี้ทำงานเชิงรุกได้เพียงแต่ว่าในดาวอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งก็เรียกว่าราศี ธนูนะฮะเป็นช่วงที่ผู้ใหญ่เมตตาไอเดียแก้ปัญหาเด่น มีเรื่องอะไรที่คิดทำแก้ช่วงนี้มันเป็นจอมช่วงนี้จอมโปรเจกต์เจ้าแห่งไอเดีย อยากทำอยากเคลียร์อยากแก้อยากจัดการอะไรพอโอ้โหได้ครับได้เต็มที่นะแล้วก็ มีความคืบหน้าในภารกิจที่ทำ ถ้ามีเรื่องเดือดร้อนไม่สบายใจเดี๋ยวมีวิธีเคลียร์ แก้ปัญหาได้ในท้ายที่สุดนะครับให้สบายใจจุดนี้ได้แล้วก็ดวงเกี่ยวกับเรื่องของการหมุนเงินหมุนทันนะฮะเผื่อว่าใครช่วงนี้มีเรื่องช็อตๆหรือเรื่องไม่สบายใจหรือจะไม่ต้องหาคนช่วยเหลือ ก็ยังมีโอกาสได้มีคนช่วยนะครับค่าใช้จ่ายผมก็ยัง ให้น้ำหนักไปทาง เรื่องเดิมๆนะฮะบ้านครอบครัวกินอยู่หลับนอนทั่วไปนะฮะมันไม่ได้มีอะไรที่แบบผิดแผกแตกต่างจากทั่วไปนักนะครับเพียงแต่ว่าระวังคนกู้ยืมนะครับ ระวังถูกป้ายยาคือเจอของถูกใจฮะก็ซื้อนะฮะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายจุกจิกเยอะตรงที่เข้าของเครื่องใช้ เดี๋ยวเสียเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหายเดี๋ยวของบางอย่างหมดอายุ หรือต้องซื้อใหม่นะฮะเนี่ยครับเป็นค่าใช้จ่ายจุกจิกส่วนตัวแล้วก็บ้านและครอบครัวนะครับ มันดีตรงที่พอจะหมุนเงินได้นี่แหละ ข้อสำคัญใครที่ทำงานผมเติมนิดนึงนะฮะว่าช่วงนี้มันจะเตรียมมีโปรเจกต์ใหม่ๆโปรเจกต์ใหญ่ๆเข้ามานะอาจจะต้องเตรียมเคลียร์เรื่องสำคัญหรือว่า ช่วงนี้วันหยุดก็ชาร์จแบต relax บ้างก็ได้ครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้า งานทำท่าจะยังเยอะขึ้นอยู่นะฮะก็ลุยต่อแล้วกันความรักช่วงนี้คนที่โสดได้ดวงเด่นนะฮะคุยชอบใครให้คุยโอกาสใกล้ชิดสนิทกับคนที่เราชอบมากกว่าเดิม คนที่มีคู่แฟนแล้วช่วงนี้ดาวความรักก็เด่นนะครับ พึ่งพาอาศัยช่วยเหลือเกื้อกูลแก้ปัญหาแก่กันและกันได้ดี จริงๆคนราศีสิงห์เนี่ยมีวาสนาเรื่องของความรักนะ มักจะได้คู่ที่ดี แต่ต้องบอกนะว่า คู่แท้นะ ได้คู่แบบ สมมติเพิ่งคบกันใหม่ๆนะฮะแล้วก็เพิ่งเลิกลากันไปทำไมคู่ไม่เห็นดีเลยก็เขาไม่ใช่คู่นะฮะถ้าคู่คือมันอยู่กันยาวนะครับนี่แหละที่อยู่กับเรายาวๆนะฮะ เนี่ยครับเรียกว่าส่วนใหญ่จะได้คู่ที่ช่วยเหลือดูแลอุปถัมภ์นะฮะแล้วมักจะเป็นคู่ที่ แฟนมักจะดูแลตัวเองได้อะไรเงี้ยนะฮะนี่คือส่วนใหญ่นะดังนั้นช่วงนี้ดาวความรักเด่นพอพึ่งพาอาศัยได้นะฮะ แล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายปวดหัวร้อนในเจ็บคอถ้าในวัยสวครับโรคประจำตัวฮะช่วงนี้มันจะปะทุขึ้นมาได้นะครับโอเคครับต่อมาครับชาวราศี กันย์ฮะกิจกรรมช่วงนี้มีงานเด่นนะ ใครที่มีภารกิจอะไรก็ตามนะฮะมีดวงทำแล้วสำเร็จ วันนี้เขาก็ปุบปับฉับพลันเข้ามานะครับเผื่อว่าเพื่อนๆช่วงนี้ทำอะไรก็ตามมันแบบ อยู่มีงานด่วนอยู่เดินทางด่วนอยู่มีเหตุให้ต้องเปลี่ยนแปลงตารางนัดตารางงานอะไรด่วนๆฉับพลันนะฮะก็เตรียมความพร้อมเรื่องนี้ด้วย เราจะได้ไม่ต้องเครียดเพราะว่าถ้าเรารู้คร่าวๆล่วงหน้าว่าวันนี้ มันอาจจะไม่เป็นไปตามเส้นเวลาที่เราวางแผนไว้ แล้วมันมีอะไรที่ด่วนเข้ามาต้องทำแทนก็ช่างมันนะ ถ้ามันไม่ได้ทำไม่ได้ไปที่ที่เราต้องการแล้วต้องไปที่อื่นแล้วต้องทำอย่างอื่นแทน คืออย่าไปใส่ใจครับมันก็ว่ากันไปตามหน้างานนะครับเพราะวันนี้เป็นวันที่บางอย่างไม่ราบรื่น เพราะฉะนั้นถ้าเราไปฝืนความไม่ราบรื่นที่ต้องเจอแน่ๆมันเครียด แล้วก็ตามน้ำไปแล้วกันนะ เดี๋ยวมันมีจังหวะที่ต้องทำต้องไปใหม่ก็ค่อยว่ากันอีกรอบหนึ่งนะฮะโอเคนะวันนี้ยืดหยุ่นอารมณ์หน่อยครับอย่าตายตัวเกินนะครับโอเคต่อมานะเรื่องของ ดาวเกี่ยวกับ การเงินนะฮะว่าไปช่วงนี้ค่าใช้จ่ายต่างๆค่อนข้างเยอะนะครับบ้านครอบครัวนะครับผมก็เน้นโฟกัสจุดนี้ด้วยแล้วก็ ระยะนี้ค่าใช้จ่ายแบบ จำเป็นต้องซื้อเพียบเลยนะฮะต้องระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายนิดนึงอะไรที่มันจำเป็นต้องซื้อก็เบาๆเบรกๆเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเหตุปัจจัยให้ใช้วันนี้เป็นพิเศษนะฮะแล้วมันเรื่องจำเป็นต้องใช้ทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ดีที่มันพอหมุนได้นะฮะต่อเรื่องความรักครับคนที่โสดวันนี้ ชอบใครช่วงนี้ยังเรียกว่าต้องระวังนิดนึงนะฮะเอาไว้ก่อน ชะลอชะลอนะฮะอย่าเพิ่งรีบ ตกลงปรงใจไวเกินคุยทั่วๆไปได้แต่อย่าเพิ่งรีบนัดหมายนะครับส่วนคนที่มีคู่มีแฟนช่วงนี้ดาวความรักก็เรียกว่ายังเด่นอยู่นะฮะพอพึ่งพาอาศัยโดยทั่วไปได้นะฮะ แต่โดยรวมก็ถือว่าเป็นวันกลางๆเรื่องความรักนะครับ มีโอกาสไปไหนกับแฟนไหนกับครอบครัวเล็กๆน้อยๆก็สักพักก็กลับบ้าน ก็ไม่มีอะไรที่น่ากังวลนะฮะ บางทีมันก็เรื่องซ้ำๆเดิมๆบางทีมันก็บางคนก็เบื่อนะ ก็ไม่เป็นไรฮะก็ว่ากันไปนะครับมีจังหวะไปก็ไปนะฮะจังหวะไม่ได้ไปทำอะไรซ้ำๆ ก็เอาไว้ตามนั้นนะครับ ก็มีความสุขในปัจจุบันแล้วกันเนาะต่อมาเรื่องของ สุขภาพร่างกายนะฮะช่วงนี้ระวังเป็นไข้ปวดหัวเป็นหวัดให้นี่ไปสวครับระวังไมเกรนความดันแล้วก็กรดไหลย้อนนะครับต่อมาครับ ชาวราศีกรกฎครับเสน่ห์กรกฎเสื้อผ้า ช่วงนี้เน้นสีเข้มๆใบหน้า สว่างสะอาดสบายตาครับร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมภารกิจต่างๆครับวันนี้ใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงครับ วันนี้จะมีความสุขเป็นพิเศษแต่ว่าช่วงนี้จะมีเหตุให้พบเจอกันบ่อยหรือว่าต้องช่วยเหลือแก้ปัญหาให้แก่กันและกันโอเคนะถ้าดูโดยรวมเรื่องของความรักก็ถือว่า เรื่องของคนใกล้ตัวนะฮะวันนี้ที่จะมีกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับคนใกล้ตัวเป็นพิเศษแต่ก็มีความสุขดีนะครับมีความห่วงกังวลกับคนใกล้ตัวหรือว่าคนในครอบครัว โดยรวมวันนี้ก็ให้น้ำหนักทางครอบครัวหรือให้โอกาสให้เวลานะครับเป็นพิเศษหน่อยแต่ใครทำงานวันนี้ผลงานก็ถือว่า ยังน่าพอใจอยู่นะฮะแต่เดี๋ยวหลังวันที่22 23 24 จะมีข่าวดีๆนะฮะเรื่องของเงินทองเรื่องอะไรพิเศษพิเศษเข้ามานะ โอเคนะครับต่อมาครับชาวราศี สิงห์นะฮะกิจกรรมต่างๆราศีสิงห์วันนี้เป็นวันที่ดวงดีเรื่องของแต่เอาเรื่องก่อนเสื้อผ้าก่อนนะฮะช่วงนี้เสื้อผ้าสีเข้มใบหน้าแต่งหน้าแนวอบอุ่นสบายตาหรือแต่งแนวธรรมชาติกิจกรรม ภารกิจต่างๆครับวันนี้วันดาวพระจันทร์ทับนะฮะมันมีเซอร์ไพรส์นิดนึงคือมีการเปลี่ยนแผนเล็กน้อยมีคนช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาจำเป็นต้องหาคำตอบหรือว่าจำเป็นต้องทำอะไรในเรื่องงานหรือต้องแก้ปัญหาก็ เสร็จสิ้นด้วยไวนะครับแล้วก็ สิ่งที่ต้องระวังนิดนึงคือเผื่อเวลาการเดินทางนิดนึงครับเพราะว่าดาวศุกร์กับการเดินทางนะครับ โคจรแล้วก็ดาวการงานด้วยแหละโคจรเป็นอรินะฮะแปลว่าช่วงนี้นัดหมายอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงหรืออารมณ์เสียกับเพื่อนบางคน เรียกว่าอีกอย่างนึงคือการเดินทาง มีอุปสรรคไม่ค่อยราบรื่นนะครับฉะนั้นก็ ยืดหยุ่นอารมณ์แล้วไปก่อนเวลาก็ดีนะฮะมันจะพอช่วยได้นะครับโอเคนะ ช่วงนี้ทำอะไรให้ตรงเวลาแล้วก็อย่าไปถือสาความหรือคาดหวังกับใครมากบางทีจะทำให้เรา ทุกข์กังวลนะครับต่อมาคนราศีกันย์ เสน่ห์การเสื้อผ้าครับช่วงนี้ก็เน้นสีเข้มๆใบหน้าสว่างสะอาดสบายตาร่างกายกลิ่นหอมนะครับใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง ระยะนี้1ระวังเขาป่วยแค่ไม่สบาย อย่างที่2คือระวังเรื่องของความห่วงกังวลเกี่ยวกับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงเป็นพิเศษบางที ป่วยไม่สบายหรืออะไรก็ตามนะฉะนั้นมีเวลาให้กับลูกหลานหรือสัตว์เลี้ยงเป็นพิเศษนะครับจังหวะดาวดีเริ่มการเดินทางการแก้ปัญหาการเจรจาการติดต่อการต่อรองสำเร็จ จังหวะดาวดีเรื่องการหมุนเงินค่าใช้จ่ายต่างๆจะใช้ไปกับบ้านและครอบครัวเป็นพิเศษนะครับก็เตรียมความพร้อมเรื่องนี้ด้วยแล้วก็สุดท้ายช่วงนี้ครับเป็นเรื่องความรักนะฮะช่วงนี้ไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลเพียงแต่ว่า ใช้ชีวิตตามปกติกับแฟนคาดหวังเรื่องทั่วไปได้แต่ถ้าเรื่องสำคัญสำคัญก็อาจจะช่วยบางเรื่องไม่ได้นะ ก็โอเคนะครับจบครับขอบคุณที่ตามนะฮะท่านที่ฟัง กลางคืนก็นอนหลับมีความสุขครับท่านที่ฟังรุ่งขึ้นคิดอ่านประการใดก็ให้สำเร็จครับสิ่งดีๆจงเกิดขึ้นในทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ